สวัสดีครับ วันนี้มาสอนสร้างอาชีพนะเป็นขนมจีบหมูเด้งนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆเป็นสูตรหมูล้วนนะ คือปกติแล้วถ้าเกิดสมมุติเราทำเมนูประมาณนี้พวกหมูเด้งลูกชิ้นหมูเด้งสำหรับโจ๊กหรืออะไรพวกนี้นะครับคือเครื่องแบบนี้ค่อนข้างเหมาะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเครื่องแบบนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบใช่ป่ะแต่ว่าปกติที่เวลาผมทำเมนูประมาณนี้เนี่ยผมจะใช้เครื่องลักษณะนี้เพราะว่าด้วยกำลังนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับวันนี้เราใช้เวลาสั้นๆเลยเพราะว่าสูตรนี้ง่ายจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเรามีเครื่องทุ่นแรงแหละมันก็เลยทำให้เวลาในการทำอาหารของเราเนี่ยมันสั้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวพอเห็นสูตรนี้นะโอ้โหง่ายเลยอ่ะวัตถุดิบนะครับก็จะมีเห็นไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวผมขยับให้นะครับมาโอเคก็วัตถุดิบของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยหมูสันคอนะครับสันคอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะใช้ส่วนที่เป็นหมูเนื้อแดงล้วนก็ได้นะครับแล้วก็จะมีไข่1ฟองนะน้ำตาลทรายครับเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยนะครับอันนี้จะเป็นซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวครับซอสหอยนางรมอันนี้เวลาทำขนมจีบขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันงาน้ำมันงาต้องมีครับเวลาที่เราทำขนมจีบกลิ่นมันจะหอมมากมีกลิ่นอายของความเป็นจีนด้วยนะ กระเทียมครับ อันนี้เวลาอาหารจีนนะครับเขามักจะใช้ส่วนผสมตัวนี้เพื่อดับกลิ่นคาวของหมูนะครับขิงกับต้นหอมสับรวมกันนะครับมีแผ่นเกี๊ยวทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้คือต้นหอมซอยนะครับแครอทหั่นเต๋าครับ แครอทหั่นเต๋านะครับนี่แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะครับ วันนี้ผมจะใช้เครื่อง marvelX รุ่นนี้เลยนะครับ MV 289 นะครับรุ่นนี้นี่มีกำลังไฟ 600 วัตต์เห็นกำลังไฟแค่นี้นะครับแต่ว่าปั่นแรงน่าดูเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะใส่หมูเนื้อแดงลงไปก่อนเลยครับใส่ไปเลยฮะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับไม่ต้องซีเรียสเครื่องนี้ปั่นให้แบบละเอียดยิบเลยนะ ใส่ไปเลยครับแล้วก็เครื่องนี้แบบดีมากๆคือปั่นแบบง่ายเลยแล้วไม่ถึง5นาทีฮะเป็นหมูเด้งเลย ไม่ต้องเอาน้ำนะครับ นี่นะครับตัวนี้มันจะมีระบบ safety นะครับก็คือตรงนี้เวลาที่เราประกอบไม่สนิทเนี่ยเครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็ปุ่มการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะมีปุ่ม pulse ก็คือแบบปั่นเป็นจังหวะแล้วก็จะมีระดับความแรง1 2นะครับ โอเคปึ๊บ เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ยดูลักษณะของหมูเห็นไหมฮะเริ่มที่จะแบบมีความละเอียดแล้วเริ่มจะเป็นหมูเด้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราปั่นต่อให้แบบเป็นหมูเด้งเลย ประกอบไม่สนิทก็มันจะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมถอด ขยับให้ดู เห็นไหมฮะ เนี่ยดูดิ แป๊บเดียวนะครับเป็นหมูเด้งแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปรุงเลยครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสแล้วนะครับตอนนี้หมูเราเนี่ยเป็นหมูเด้งแล้วนะครับเนื้อเนียนละเอียดเลยแหละนะครับ ผมใส่ไข่ไป1ฟองครับ ใส่ไปเลย1ฟอง น้ำตาลทรายครับใส่เข้าไป พริกไทยครับพริกไทยนี่ลดได้นะครับคือใส่เยอะได้ใส่น้อยได้นะครับตามความชอบนะครับเสร็จแล้วก็ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว ขิงผสมต้นหอมนะครับ สับนะครับ ผมใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับเพิ่มความหอมนะครับซอสหอยนางรมครับใส่ไปเลยสูตรนี้เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆคือผมเนี่ยจะปรุงรสทุกอย่างใส่ไปทีเดียวเลยนะฮะก็ทำให้เราแบบไม่ต้องปวดหัวเรื่องของขั้นตอนว่าเอ๊ะใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลัง ใส่ไปหมดเลยฮะทีนี้จะเห็นว่าผมใส่เครื่องปรุงกับทุกอย่างละยกเว้นน้ำมันงา น้ำมันงาเดี๋ยวผมใส่ทีหลังเลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปั่นให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมใส่น้ำมันงาเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ปั่นขั้นตอนนี้นะครับให้น้ำมันงาผสมเข้ากับตัวหมูเด้งของเราให้ดีเลย โอเค เรียบร้อย นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ในส่วนของแครอทหั่นเต๋านะครับแล้วก็ ต้นหอมนะครับอันนี้คือเราไม่ต้องการปั่นให้มันละเอียดนะครับเพราะนั้นคือเราก็มาผสมทีหลังนะผสมไปเลยครับผสมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ นะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีไส้ของขนมจีบเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆแบบนี้ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ช่วงที่เรารอเราไม่ได้ใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปแช่เอาฟิล์มแรปแล้วไปแช่เย็นไว้นะครับตัวพิมพ์สแตนเลสตัวนี้ขนาด8เซนนะครับ ผมก็กดให้พอดีมันพอดีพอดีเลยอ่ะ กดเลยครับ ทีนี้นี่นะครับพอผมตัดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ วิธีการของผมนะครับให้สังเกตแผ่นแป้งแผ่นเกี๊ยวอ่ะลองดู2ด้านด้านไหนที่มีแป้งมากให้เอาด้านนั้นอ่ะอยู่ด้านในนะครับวิธีการนะครับก็คือเราก็ตักไส้นะครับปาดให้เต็มหน้าแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะปาดนะครับตัวไส้ขนมจีบของเรานะครับเราก็ปาดให้เต็มหน้าของแผ่นเกี๊ยวเลย พอเราปาดเต็มหน้าแบบนี้แล้วนะครับผมยังไม่พับทันทีผมวางไว้ก่อนวางไว้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องกลัวมันแห้งแล้วเพราะว่ามันมีไส้ติ่มซำแล้วไส้ติ่มซำมันมีความชื้นอยู่แล้วครับถามว่าเทคนิคนี้คืออะไร เวลาเราดูว่าแผ่นด้านไหนแป้งขาวๆมันเยอะ เราด้านนั้นน่ะ เอาไส้ขนมจีบเนี่ยมาปาดหน้านั้นเหตุผลเพราะว่า พอตัวไส้มันมีความชื้นใช่ไหมความชื้นเนี่ยมันจะถูกส่งไปที่ไอ้ผงแป้งพวกนี้ แล้วผงแป้งพวกนี้มันจะกลายเป็นกาว ทำให้ตัวไส้ติ่มซำกับตัวแผ่นเกี๊ยวเนี่ยยึดติดกันดีนะครับเพราะนั้นเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยรอเวลาให้ความชื้นเนี่ยถ่ายเข้าไปที่ตัวผงแป้งที่มันอยู่แบบเกาะบนผิวๆของแผ่นเกี๊ยวเราอะฮะ แล้วแผ่นเกี๊ยวเราก็จะแบบบางคนก็จะเจอปัญหาว่าทำไม ทำขนมจีบแล้วแป้งมันร่อนแป้งมันหลุด วิธีนี้ช่วยได้ครับเนาะแก้ปัญหานี้ได้นะครับปุ๊บทีนี้พอเราก็ทำแบบรอไว้หลายๆแผ่นใช่ป่ะเสร็จแล้วปุ๊บต่อไปเราจะมาปั้นละ วิธีการปั้นง่ายๆเลยครับ นี่ฮะทำมือเป็นแบบไอ้หนุ่มหมัดเมาอย่างนี้ นี่ นะครับเสร็จแล้วกดลงไปครับ กดลงไปแต่อย่าทิ่มแรงนะเดี๋ยวทะลุโอเคไหมแล้วมือค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับครับค่อยๆขยับปุ๊บ พอขยับนะครับเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆประคองแบบนี้ นี่ ผมมาอยู่หลังกล้องแล้วดีขึ้นหน่อย นี่นะครับเราก็จับจีบแบบนี้ นี่จับจีบจับจีบแล้วก็ นี่ฮะ คือชิ้นเล็กเนี่ยเราก็ใส่ไส้น้อยหน่อยนะครับเขาก็จะดูแบบสลิมขึ้นนะครับหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็เรียงใส่ซึ้งนะครับแล้วเราก็เอาไปนึ่งไฟกลางประมาณ10นาทีนะครับผมนึ่งรอแล้วเพื่อไม่ให้ทุกคนเสียเวลาเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมยกให้ดู หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ เข้าให้ดูความน่ากินซะก่อน เสร็จเชฟขวัญอีกแล้ว นี่ ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมไลฟ์นี้กันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าต้นทุนของสูตรนี้มันสูงเกินไปเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้นะครับโดยการที่เรา ลดปริมาณหมูเนื้อแดงลงนะครับแล้วก็ใส่มันหมูเข้าไปนะครับให้มันหมูเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณ หมูเนื้อแดงนะแล้วก็น้ำหนักรวมกัน500 กรัมนะครับก็จะช่วยลดต้นทุนได้ อาจจะเปลี่ยนน้ำมันงาจากน้ำมันงา 100% เป็นน้ำมันงาผสมอันนี้ก็จะต้นทุนถูกลงนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับหรือผมใช้เป็น สันคอใช่ไหมครับราคาสูงมากที่ผมซื้อมานะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นหมูสับนะครับเป็นหมูบดแบบผสมก็ได้เขาก็จะเอาเศษหมูต่างๆเนี่ยมาผสมรวมกันอันนั้นต้นทุนถูกเลยนะครับเราสามารถควบคุมต้นทุนได้นะครับก็ลองนำไปฝึกทำดูนะแล้วยังไงอย่าลืมนำมาส่งการบ้านที่กลุ่มเชฟขวัญสอนสร้างอาชีพด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ